สวัสดีครับผมพี่น้อง พบกับอ๊อฟบี้ คนล่าฝัน channel ครับ นี่สิมาเว้าเรื่องกล้วยจักหน่อยครับพี่น้อง ผมก็เบิ่งคลิปหลายๆ คลิป <laughs> เห็นเขาเจ้าถามมาว่าเป็นหยังคือบ่ตัดปลีออกแหน่ กล้วยมันสิใหญ่บ่ หรือจั่งใด ก็สิให้เบิ่งครับว่าการที่บ่ตัดปลีนี่ มันแตกต่างจากตัดปลีบ่ครับ นี่ครับ มาเบิ่งต้นนี้ ต้นนี้บ่ได้ตัดปลีเด้อครับ นี่บ่ได้ตัดปลีเด้อครับนี่ เครือนี่ประมาณ 70 กิโลครับผม นี่บ่ได้ตัดปลีเด้อพี่น้อง นี่ครับ ปล่อยไปตามธรรมชาติเลยครับ แต่ว่าเขาเจ้าจะแต่งตัดออกตรงนี้ครับ ตัดออกประมาณ 3 หวี 3 หวีครับ บ่ได้ตัดปลีเด้อครับ แต่บางสวนเขาเจ้าก็ตัดเด้อครับ ก็แล้วแต่บางสวนสิดูแล แล้วก็มีอีกอันหนึ่งว่า เขาเจ้าถามมาว่า สวมถุงเป็นหยังคือต้องสวมถุง บ้านเฮาประเทศไทยก็เริ่มสวมนะครับ หลายๆ ประเทศก็สวมครับ แต่ว่าผมก็หาคำตอบอยู่ว่าสวมถุงเพราะหยัง ถุงมันก็สิมีสีน้ำเงิน สีเทา สีหยัง แล้วก็มันสิเจาะรูนะครับ เจาะรูระบายอากาศ แต่ที่ผมตัดที่ผ่านๆ มานะครับ ที่ผมมาตัดนี่ สวมถุง ถุงมันก็ดีครับ มันสิมีใบเลี้ยง ใบเลี้ยงหม่องนี้ ใบเลี้ยงตัวนี้ ถ้ามันมาเสียดสีกับกล้วย มันสิดำ มันสิดำเร็วครับหม่องนี้ มันสิดำเร็ว เขาเจ้าก็เลยต้องสวมป้องกันไว้ แต่ถ้าเกิดว่าเฮาบ่สวมได้บ่ ก็ได้คือกันเด้อครับ เพื่อประหยัดต้นทุน เฮาก็มาแต่งใบออกดีๆ ครับ แต่งใบออก แต่งใบออกดีๆ หม่องนี้ถ้าเกิดว่ามันใหญ่แก่จั่งซี้แล้วนี่ แก่จั่งซี้แล้วครับ เฮาก็ตัดออกก็ได้ครับนี่ นี่เฮาตัดออกเลยครับนี่ ตัดออกก็ได้ ใบเลี้ยงมันนี่ครับ บ่หาแต่สวมก็ได้ครับ ถุงมันก็ใหญ่คือกัน ก็งามคือกันครับผม งามคือกัน นี่สวนนี่บ่ตัดเด้อครับ ปีนี้บ่ตัด เดี๋ยวผมสิเอาไปให้เบิ่งอันที่ตัดบัดนี้ อันที่ตัดเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับ อันที่ตัดออกเลย นี่ครับ อันที่ตัดเห็นบ่ครับนี่ ส่วนนี้คือสาเหตุหนึ่งที่เขาจะบ่ตัดก็คือมันเน่าครับ ตัวนี้มันเน่า เว้นระยะห่างมานี่มันเน่า พอมันเน่าขึ้นไปแล้วครับนี่ มันสิไปเน่าฮอดหน่วยกล้วย ขนาดเว้นห่างแล้วเด้ครับ ประมาณคืบหนึ่ง มันสิเป็นหน่วย หม่องโคนมันนี่ครับ มันสิเน่าไปนำ มันก็บ่ได้ราคา บ่ได้มาตรฐาน เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดกล้วยส่งออกเด้ครับ ส่งออกประมาณห้าประเทศ นี่ครับ มันก็เน่า นี่เขาเจ้าแต่ง เขาเจ้าก็สิเหลือไปหน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งนี่ครับ นี่คือตัด แต่ก็นี่ครับ ขนาดตัดปลีก็บ่ได้ว่าใหญ่ลื่นกันนะครับ ก็ยังก็สูสีกันครับผม แต่ว่าบ้านเฮาบางส่วนก็คือว่าตัดปลีเพื่อสิกำหนดระยะเวลา ว่าถ้าตัดปลีแล้ว ระยะเวลาอีก 3 เดือน หรืออีก 90 มื้อ 60 มื้อ ค่อยสิได้ตัดผลผลิตจั่งซี้นะครับ แต่อยู่นี่เขาเจ้าก็สิมีนับคือกันครับ แต่เขาเจ้าบ่นับในการตัดปลี ตัวนี้บ่ตัดเด้ครับนี่ นี่เครือน้อยเด้ครับนี่ นี่ครับ เครือน้อยๆ เขาเจ้านับตั้งแต่ นับตั้งแต่มันออกปีเลยครับ นับตั้งแต่ เดี๋ยวมีเครือเด้เนาะ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้อง นี่ครับ คือช่วงระยะเวลามันออกมานี่ ออกปีออกมานี่ มันออกปีมาจนถึงช่วงประมาณนี้ครับ เขาเจ้าสินับเลยครับ ว่าจะออกจักเครือจักเครือ แล้วเขาเจ้าสิมัดสีไว้ นี่ครับ เห็นบ่เนี่ย นี่ที่ปีออกนะครับ นั่นล่ะ เขาเจ้าสิเริ่มนับเลยครับ นับตั้งแต่ปีออกพุ้นละ แล้วก็สิมัดสีไว้ มัดสีไว้ นับ 2 อาทิตย์เทื่อหนึ่งครับอยู่นี่ เพราะว่ามันหลายพี่น้อง นับ 2 อาทิตย์เทื่อหนึ่ง อันนี้บ่ทันได้แต่งครับ ให้เบิ่งพี่น้องงามๆ สวยๆ ครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ 4 เดือนมั้งครับ หลังจากออกปี หลังจากออกปีแบบนั้นครับ นี่ เขาเจ้าสินับเป็นรุ่นเป็นรุ่นไป ก็คือนับคือบ้านเฮาล่ะครับ บางสวนเขาเจ้าก็นับที่ว่าตัดปีละเครือจักเครือ แต่ว่าอันเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันเด้อ สวนใดมันอาจสิบ่ แต่ละพื้นที่บ่คือกัน แต่ว่าผม อันนี้ผมอยู่ ผมมาเฮ็ดอยู่อิสราเอล มันเขาเจ้าสิรักษาประมาณนี้ อันนี้เขาเจ้าบ่ทันได้แต่งครับ นี่ครับ นี่ก็ตั้งแต่งปีแล้ว เอาแต่งหวี เขาเอิ้นแต่งหวีเนาะ นี่คือจั่งอัน คือจั่งซี้ คือจั่งนี้ นี่มันเป็นน้อยๆ จั่งซี้ครับนี่ เขาเจ้าก็ต้องมาปาดออก แล้วเขาเจ้าสินับเด้ครับ เครือใหญ่ๆ จั่งซี้ นี่เครือใหญ่ๆ จั่งซี้ เขาเจ้าสินับ สอง สี่ หก แปด 10 11 แต่อยู่นี่เขาเจ้าสิให้ไว้ 10 คันมี 11 นี่เอาไว้เก้า แล้วเขาเจ้าสิเอาออกสองหวี อันนี้คือ 11 เนาะพี่น้อง เมื่อกี้ 11 เนาะ 11 อันนี้ 11 เนาะ 10 เขาเจ้าสิเหลือไว้นี่ คันสมมุติว่าเหลือไว้หวีนี่ หวีที่เก้านี่เนาะ เขาเจ้าก็สิตัดออกเลยนี่ครับ นี่เขาเจ้าสิตัดออกเลยนี่ นี่เขาเจ้าตัดออกเลยครับ งามๆ สิบ่ได้อันนั้นเด้ครับ เขาเจ้า เพราะว่าเขาจะ คือคันเฮาบ่ตัดออก เฮาบ่แต่งนี่ น้ำหนักมันบ่ได้ครับพี่น้อง มันหวีใหญ่ก็จริง แต่ว่าน้ำหนักมันบ่ได้ นี่เขาจะเอาออกแล้วครับ นี่เขาจะเอาออกแล้วครับ โอ้ คือเด็ดยากเกิน นี่ครับ เขาเจ้าสิเอาออกจั่งซี้ ให้มันเหลือไว้หน่วยหนึ่งครับ กันเน่า กันเน่า แล้วมันสิบ่มีเน่าเลยครับ มันก็สิ ปีก็สิยาวยาวลงไป นี่ครับ สิเอาไว้ประมาณนี้ หน่วยก็สิใหญ่ สิยาวครับ น้ำหนักก็สิได้ นี่มันก็สิยาวลงไปจั่งซี้แหละครับ แต่หม่องใดตัดออกก็บ่เป็นหยังครับ ให้เบิ่งซื่อๆ พี่น้อง เว้าสู่ฟังซื่อๆ เนาะ แล้วบัดนี้อัน เว้าอีกเรื่องหนึ่งได้ก็ได้กัน ยามเขาเจ้าเอาไว้เนาะครับ บางสวนเขาเจ้าสิเอาไว้ว่าต้นเดียว แล้วเอาไว้หลายต้นมันบ่งาม นี่ครับ เขาจะเอาไปสามต้นครับ กอละสามต้น กอละสามต้นนะครับนี่ นี่หนึ่งต้น นี่หนึ่งต้นนะครับ ก็อย่าว่ามันบ่งาม นี่สองต้นครับผม นี่กล้วยน่าจะเป็นกล้วยปี 2 ปี 3 แล้วครับนี่ นี่ต้นที่สามครับ เบิ่งเครือครับผม แต่ละเครือ นี่สามต้นนะครับนี่ นี่สามต้น ครับผม ก็จะเอาไป น่าจะปีที่ 3 แล้วครับนี่ ขนาดปีที่ 3 ก็งามอยู่ แต่ว่าปุ๋ยอิหยังก็ผมบ่รู้เด้อว่าเขาจะใส่ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยหยัง บ่ทันได้ฮู้ทราบ พยายามเขาจะเอาไปต่อไป บ่ได้แต่งเลยครับ เดี๋ยวผมสิไปให้รายละเอียดอีกเทื่อนึง เขาจะสิเอา บ่ได้กลบโคนดินกลบหยังเด้พี่น้อง นี่ดินบ่ได้กลบโคน บ่ได้ยกเด้ครับนี่ นี่ แต่มันสิมีต้นหนึ่งที่แบบติดๆ กับต้นลูกมันนะฮะ ลูกของต้นแม่ นี่คือต้นแม่นี่ นี่คือต้นแม่ที่ออกเครือพี่น้อง นี่คือต้นแม่ที่ออกเครือ แล้วเขาจะสิเอาต้นนี้สิบ่ตัดเลยเด้ครับ สิปล่อยมันขึ้น ขึ้น ขึ้นไปเรื่อยๆ จนพอดีตัวนี้ได้ตัดปุ๊บ ตัวนี้ได้ตัดปุ๊บ ต้นนี้บ่ได้ชะงักในการเติบโตครับ บ่ได้ถูกตัด มันก็สิใหญ่ทันกันพอดีพี่น้อง อีกประมาณ 4 เดือนก็สิได้ตัดอีกเทื่อหนึ่ง ก็สิได้นับปีเลยครับต้นนี้ บ่ต้องตัด เหลือไว้ต้นหนึ่ง แต่ต้นไหนที่มันบ่งาม เขาจะบ่กลบโคนนะครับ เขาจะสิดึงถิ่มจังซี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ ดึงบ่หาแต่ได้ขุดยากครับ เพราะพื้นบ้านเฮานี่ไปขยายหน่อขายหน่อนี่ เห็นบ่ มันสิขึ้นโคนนี่ครับ มันสิขึ้นโคนแบบนี้เลย บ่ได้ไปกลบดินกลบหยังยาก นี่ครับ มันสิขึ้นโคนมาเป็นจังซี่เลย แล้วก็ดึงออก ดึงออก ดึงออก ดึงง่ายๆ พี่น้อง เอาเผื่อพี่น้องอยากกันสงสัยหยัง คันผมเว้าบ่เบิด อยากถามหยังก็ถามเข้ามาได้เด้อครับพี่น้องเด้อ ครับ อาจผมสิเว้ารายละเอียดบ่เบิด เอาเบิ่งกล้วยงามๆ พี่น้องกำลังออกหลายครับ ช่วงนี้มีแต่กล้วยงามๆ ครับผม เอาสอบถามเข้ามาได้เด้อครับผม ฝากกดติดตามหน่อยเด้อครับผม อยากฮู้เรื่องกล้วยสวนในอิสราเอล บางเทื่อผมคิดบ่ออก บางเทื่อผมคิดบ่พ้อรายละเอียด บางสิ่งบางอย่าง สอบถามได้เด้อครับ เพื่อผู้ใดอยากฮู้ ครับ ฝากกดติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง แข็งแรง มื้อเช้าครับ สวัสดีครับ